มาฟังคนต่อไปนะครับ ผู้ ผู้วิจารณ์รายบุคคลครับ คุณประเสริฐสิทธิศักดิ์ วิจารณ์รายบุคคลครับ บทที่สี่ การใช้ท่าทางครับ เรื่องความโลภ ขอเชิญคุณอัครเดชอยู่แท้คุณ เชิญครับ
เรียนท่านประธาน นมัสการพระคุณเจ้า สวัสดีท่านสมาชิก และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ทรัพยากรในโลก มีเพียงพอสำหรับหล่อเลี้ยงคนทั้งโลก แต่ไม่เพียงพอที่จะหล่อเลี้ยงคนที่มีความโลภเพียงหนึ่งคน คำกล่าวนี้เป็นของท่านมหาตมะคานธี มหาบุรุษของโลก ที่ปลดปล่อยอินเดียจากเจ้าอาณานิคมอังกฤษ ทุกท่านเห็นด้วยกับอมตะวาจานี้หรือไม่ครับ โดยธรรมชาติของมนุษย์เราไม่มีความโลภ แต่มีสิ่งกระตุ้นสามอย่างนะครับ สามอย่างนั้นคือความอยากได้ อยากมี ความอยากเป็น มากระตุ้นจิตใจของมนุษย์ ความโลภเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจ น่าขยะแขยง และเป็นภัยต่อสังคม พฤติกรรมของคนโลภ เมื่อเขาอยากได้สิ่งใดแล้ว เขาจะทำทุกวิถีทาง ไม่ว่าจะผิดกฎหมาย ผิดศีลธรรม หรือทำร้าย ทำลายผู้อื่น ในกลุ่มของคนที่เป็นคนโลภ ก็อย่างเช่น ค้าของเถื่อน นะครับ ค้ายาเสพติด ฉ้อฉล หลอกลวงเอาทรัพย์ ทุจริต คอร์รัปชัน กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มของคนโลภ ปัจจุบันเนี่ย อะไรก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะ จิตใจของเราเองก็เปลี่ยนแปลง เพราะมีเพื่อนที่ชื่อว่าโลก มาตีสนิททุกวัน ผมมีอุทาหรณ์เหตุการณ์ ดังต่อไปนี้ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น กับ นางเล็ก อุ่นดีอายุ เจ็ดสิบสอง ปีเป็นชาวจังหวัดสระบุรี เช้าของวันอาทิตย์ที่อากาศสดใส ยายเล็กนั่งอยู่หน้าบ้านทันใดนั้น รถเก๋งจอด วิ่งมาจอดที่หน้าบ้าน พร้อมกับมีชายหญิง สามคนเดินลงมาเป็นชายหนึ่งหญิงสอง เข้าทำทีสอบถามยายเล็กว่า แถวบ้านมีใครขายที่ดินไหม เจ้านายอยากซื้อที่ดินประมาณสักสี่ไร่ ถ้ายายเล็กมีก็ช่วยหาด้วยแล้วจะมีค่าในหน้าให้ และบอกกับยายเล็กว่า วันพุธจะมาหาอีกครั้งนะ ผ่านไปสามวัน เมื่อถึงวันพุธสามคนแล้วก็มาหายายเล็กอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มาบอกว่าอ๋อได้ยินข่าวว่านายทานทองอ่ะ เขามีที่สิบห้าไร่ นะครับ ขายไร่ละแปดแสนเป็นเงินสิบสองล้านบาท ถ้าขายได้จะมีค่าในหน้า แล้วก็มาชักชวนยายเล็ก โอ้โลมปฏิโลมให้พาไปที่บ้านนายทานทอง ยายเล็กฟังแล้วก็เผลอก็พาไปพอไปถึงบ้านนายทานทองยายเล็กก็ปล่อยให้สี่คนนั้นน่ะคุยกันเรื่อง ที่ดินว่าราคาเท่าไหร่อย่างไร อีกไม่นาน ในเวลาต่อมาก็มีรถเก๋งคันหนึ่งวิ่งมาหน้าบ้านนายทานทองเป็นชายแต่งตัวภูมิฐาน มีฐานะ มาบอกว่าเป็นเจ้านาย แล้วมาวางมัดจำห้าแสนบาท แล้วก็บอกว่าตัวเองติดภารกิจที่จะไปต่างประเทศ บอกให้สามคนนั้นดำเนินเรื่องซื้อขายที่ดิน แล้วก็เดินทางกลับ นายทานทองก็บอกว่าห้าแสนไม่พอหรอกผมติดจำนองอยู่กับร้านทองที่ในเมืองอ่ะ สองล้าน สามคนนั้นก็คุยกันว่า แต่ละคนมีสองแสนสามแสนห้าแสน มันไม่พอที่ไปถ่ายหรอกเพราะสองล้าน ก็หันมาถามยายเล็กว่ายายเล็กมีตังค์เท่าไหร่ ยายเล็กบอกว่ามีแปดหมื่น สามคนนั้นก็เข้ามาโอ้โลมปฏิโลมหวานล้อมว่าเนี่ยถ้าถ่ายมาได้แล้วจะได้ค่าในหน้าเท่านั้นเท่านี้ยายเล็กเชื่อก็พาเข้าไป ถอยถอนเงินแปดหมื่นมา หนึ่งในนั้นก็บอกยายเล็กว่านี่ยายเล็กเอาเงินแปดหมื่นให้คนข้างๆนะเอาเป็นบัญชี เสร็จแล้ว ขับรถวน ในเมืองหลายรอบแล้วมาจอดที่ร้านถ่ายเอกสาร พอจอดเสร็จแล้วก็บอกยายเล็กว่าไปถ่ายเอกสารสามใบนะ เพื่อมาประกอบกับการรับค่าในหน้ายายเล็กก็เข้าไปถ่ายเอกสารพอเดินออกมาตกใจ รถและคนหายไป พอได้สติโอ้โดนมิจฉาชีพหลอก เอาเงินหนีเข้ากิบเลขไปแล้ว ท่านสมาชิกและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ทุกท่านคงเคยได้ยินคำสุภาษิตที่ว่าโลภมากลาภหายนะครับ เพราะคนเราเมื่อโลภละโมบโลภมาก อยากมีอยากได้อยากเป็น ไม่รู้จักพอ สุดท้ายจุดจบของคนโลภคือไม่ได้อะไรเลย เมื่อเรามีสติ ในการดำเนินชีวิตเราจะก้าวพ้นวิกฤตนั้น ไปได้อย่างดี คนที่รู้จักพอ เป็นคนที่สบายใจ แต่คนที่ไม่รู้จักพอเป็นคนที่วุ่นวาย แสวงหาไม่หยุดยั้ง ขอให้ทุกท่านระลึกเสมอว่า พอใจตามที่มี ยินดีตามที่ได้ ละโลภไว้ ไม่เสียใจเลย